เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นโพสต์นี้เคลียร์ชัดๆ ถูกทักเข้ามาเยอะ เรื่องงานจ้างแต่งเพลง ขอใช้โอกาสนี้โพสต์เคลียร์ชัดๆ ผ่านทาง Instagram Story @jenny_suwannaket สำหรับศิลปินลูกทุ่งซุปตาร์ เจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ขวัญใจชาวเน็ตทั่วทั้งประเทศ ซึ่งหัวข้อที่ทำให้เจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงแบบม้วนเดียวจบครั้งนี้ก็คือ การรับงานแต่งเพลงที่ดูเหมือนจะมีลูกค้าให้ความสนใจ และทักเข้ามาสอบถามจ้างงานกันเป็นจำนวนมาก โดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ระบุจำนวนเพลงที่เธอสามารถรับทำได้ในแต่ละเดือน พร้อมอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงต้องกำหนดลิมิตไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันอีกด้วยสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ทักเข้ามาเรื่องจ้างแต่งเพลงนะคะ หนูขออนุญาตรับเดือนละไม่เกิน 3 เพลงนะคะ เนื่องจากทำงานหลายหน้า จึงไม่สามารถรับงานเยอะกว่านี้ได้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซุปตาร์สาวแห่งยุค ที่ครบเครื่องทั้งหน้าตาและความสามารถ สมกับสโลแกน #ได้หมดถ้าสดชื่นจริง ๆ ขอขอบคุณภาพเจนนี่_สุวรรณเกต ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ